สวัสดีครับ เราเจอกันอีกแล้วนะครับผมอันแน่ อยากดูต่อนะสิ ตอนต่อไปนี้มันคงเป็นตอนที่ดีและมีความสุขมากๆนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ผมไม่ได้เป็นคนเล่าครับผมคนเล่าอยู่ตรงนู้น อยู่ตรงนู้น
ค่ะ เดี๋ยวหนูจะเล่าต่อเองกับความเดิมตอนที่แล้ว หลังจากที่บุกเตะเนี่ย มันได้พบเจอกับน้องคะแนนคนงาม แล้วมันตามเราวันวานความสุขที่มันบ่เคยมี มันก็ได้ตามน้องคะแนนไปคู่หมอง มึงสิตามกูไปสู้หมองบ่ได้ โอ้ยแล้วมึงสินำกูไปฮอดไสนี่
แล้วจะหนีไปทำไมล่ะ
กูไม่ได้หนีเว้ย บอกจากใจแฟนเก่าเลยว่า กูแค่ถอยมาตั้งหลัก
แหมตั้งหลักไกลเหลือเกิน เขาก็ไม่ได้ตามตัวเองหรอก เขาแค่มาทำหน้าที่พนักงานดีเด่นเผื่อคุณลูกค้าอยากได้อะไรเพิ่มเติม
อ๋อ นี่มาทำหน้าที่พนักงานเหรอคะ
ใช่
อืม ถ้างั้นช่วยสั่งอิฐ หิน ปูน ทราย โครงเหล็ก โครงไม้ ไม้ฝา ฝ้าเพดานให้หน่อยได้ไหมคะ
โอเคนี่เขาสั่งให้ตัวเองแล้วเนี่ย
สร้างตอนใดวะ คือนั่งอยู่น้ำกัน
สั่งผ่านไลน์ร้าน ส่งฟรีด้วยแหละระยะสามสิบกิโลเมตร เอาอะไรอีกไหมล่ะ
เอ่อ แล้วคุณพี่มีอุปกรณ์เครื่องมือช่างไหมคะ
มีครับ
พอพอแล้วค่ะ มีเอ่อเลื่อยไฟฟ้าไหมคะ
อะไรนะครับ
เลื่อยไฟฟ้า
อ๋อ นี่เลยเลื่อยไฟฟ้า ไม่ทราบว่าจะเอาไปตัดเลยครับเนี่ย
ไปตัดใจคนแถวเนี้ยค่ะ
นี่ เขาสั่งอเมริกาโน่หวานน้อยแบบตัวเองชอบกินมาให้
แหม รู้ใจไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ แต่เชื่อแล้วแหละว่าที่ร้านเนี้ยมีของครบจบทุกอย่างจริงๆ
ใช่แล้ว ร้านของพวกเราเนี่ย มีของขายทุกอย่าง มีทุกอย่าง แล้วตัวเองอะ มีใจบ้างไหม
ว่าเอ้ย
ไม่แดกดิ
ใช่แล้วค่ะที่ร้านของเรามีของครบจบทุกอย่างในที่เดียวจริงๆ แต่เรื่องราวของ บักเตะกับน้องคะแนนคนสวย ยังไม่จบเพียงแค่นี้นะคะฝากทุกคนติดตามในตอนต่อไปในเติมรักให้ครบจบที่นิพนธ์วัสดุค่ะ
ครบครัน ร้านนิพนธ์วัสดุก่อสร้าง เรื่องเหล็กอิฐหินปูนทราย ร้านนิพนธ์